สวัสดีครับ พบกับผมโรนัลโก้นะครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 2 เดือนมกราคมปี 2024 นะครับผมขึ้นศักราชใหม่แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ผมวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ โอเคครับก็ลุยกันต่อครับวันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจนั้นผมขอมองไปที่คู่ของทางด้านของเวสต์แฮมพบไบรตันนะครับผมเวลา 2:30 นะศึกพรีเมียร์ลีก line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับผมเวสต์แฮมคาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอเลโอล่าครับกองหลัง 4 ตัวมี คูฟาล มาลูพานอสออกบอนนาแล้วก็อิเมอร์สัน ส่วนกองกลางครับตัวรับ 2 ตัวนะมีอวาเลสแล้วก็ซูเชก ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุก 3 ตัวครับมีคูดูสวอสพาวแล้วก็ บาลาฮิมา กองหน้าตัวเป้าครับผมเจอร์ลอดเบอร์เวน ส่วนทางด้านของไบรตันนั้นคาดว่าจะมาในแผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเจสันสตีล กองหลัง 4 ตัวนะครับมีเจมส์มินเนอร์วานเฮก ฮิสบูดแล้วก็เอสตูบิยานะฮะ ส่วนตัวรับ 3 ตัวนั้นมี ปาสกาลกรอป กิลมัวแล้วก็ดาฮูดนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกนั้นมีอดัมลาลาน่าส่วนกองหน้า 2 ตัวนั้นมีแดนนี่เวลเบกและเปโดร รายชื่อผู้เล่นเจ็บนะเวสต์แฮมวันนี้ก็จะขาดตัวหลักอย่าง ปาเกสตาเคอร์ซูมาอันตานิโอนะครับแล้วก็เอเกตส่วนทีมเยือนนะครับผมโอ้เจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะตัวหลักก็จะมีมินามิโนเวลมันนะครับฟาติ ซอลลี่มาร์ช เอนซิโซแลมตี้แล้วก็ติดโทษใบเหลืองนะครับวันนี้ลูอิสดัง อันดับตารางคะแนนนะครับผม เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 6ส่วนไบรตันอยู่อันดับ 8 นะครับผมเวสต์แฮมแข่งไปแล้ว19 นัด ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับมี 33 คะแนน แข่งน้อยกว่าอันดับ 5 อย่างสเปอร์อยู่ 1 นัดนะครับแต่ว่าตามหลังอยู่ 6 คะแนนถ้านัดนี้ชนะก็ ไม่อันดับก็ไม่ได้เลื่อนไปไหนนะฮะส่วนทางด้านไบรตันนั้นแข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 5 นะทำได้ 30 คะแนน ตามอันดับเวสต์แฮมตามเวสต์แฮมอยู่ 3 คะแนน ถ้าชนะนะครับนัดนี้ก็จะขึ้นไปอยู่แทนเวสต์แฮมนะครับประตูได้เสียดีกว่านะ ตอนนี้ไบรตันบวกอยู่ 5 เวสต์แฮมบวกอยู่ 3 ฟอร์มในบ้านของเวสต์แฮมนะครับฤดูกาลนี้แข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำได้ 17 ประตูเสีย 10 ประตูนะครับ มี 17 คะแนนจากการลงเล่นในบ้านส่วนทีมเยือนฤดูกาลนี้อย่างไบรตันนะฮะแข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำได้ 16 ประตูเสีย 19 ประตู ทำได้ 11 คะแนนนะครับจากการเล่นนอกบ้านของฤดูกาลนี้ Head to Head คู่นี้นะครับนัดที่แล้วของฤดูกาลนี้นะแข่งกันไปเวสต์แฮมออกไปเยือนไบรตันนะฮะ ชนะมาได้3-1ส่วนฤดูกาลที่แล้วนั้นไบรตันชนะเวสต์แฮมแบบไปกลับทั้งเหย้าและเยือนฟอร์มเวสต์แฮมต้องบอกว่า เหมือน ตัวผู้เล่นจะขาดนะครับตัวผู้เล่นหลักๆจะขาดแต่ว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะ10 นัดล่าสุดทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยแพ้เพียง2นัดนะครับเสมอ1นอกนั้นชนะรวดและนัดล่าสุดนั้นออกไปสร้างเซอร์ไพรส์นะบุกไป ชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นนะครับ2-0และนัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านนะชนะแมนยูมา 2-0 ไบรตันก็นัดที่แล้วโชว์ฟอร์มดุครับเปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป4-2ส่วนนัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนคริสตัลพาเลซ เสมอไป1-1ครับ3นัดล่าสุดเกมนอกบ้านของ ของไบรตันนะครับผมมีเสมอ คริสตัลพาเลซนะแล้วก็ออกไปแพ้อาร์เซนอล แล้วก็ออกไปแพ้เชลซี 3-2 ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านไม่ดีนะทางด้านของไบรท์ดูจากฟอร์มนะครับผมและชื่อผู้เล่นนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้เวสต์แฮมก็เสียหายค่อนข้างหนักนะฮะเนื่องจากว่าจะขาดทางด้านปาเกสตานัดนี้จะเป็นนัดแรกนะครับที่ขาดปาเกสตาแต่มีคูดุสอยู่คูดุสก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับเจมส์วอร์สพาวตัวนี้อาจจะไม่ได้ยืนสูงเป็นเบอร์10นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น ยืนต่ำลงไปหน่อยนะผมคิดว่าไม่น่าจะใช่มิดฟิลด์ตัวรุกเต็มตัวแบบในแผนผังที่ขึ้นมาทางด้านของ ไบรตันนะก็ดูผู้เล่นแล้วก็นัดที่แล้วถือว่าโชว์ฟอร์มดีนะครับเจอสเปอร์แต่สเปอร์ต้องยอมรับนะครับว่าหลังรั่วนัดที่แล้ว แล้วทางด้านไบรตันมีเกมรุกที่ดีแต่ผมก็มองว่าคู่นี้ก็ มีโอกาสสูงนะครับที่จะ เสมอกันแบ่งแต้มกันนะครับ เนื่องจากว่า ขาดผู้เล่นหลักเกมรับค่อนข้างดีครับเวสต์แฮมแต่ก็ยังขาดผู้เล่นหลักอยู่เวสต์แฮมบางทีก็ดูเหมือนเกมรับดีนะ แต่ว่าก็เสียเยอะนะฤดูกาลนี้เสียไป30 ประตูเสียเยอะที่สุดในบรรดา top six นะฮะ top six ตอนนี้เวสต์แฮมเสียไป30 ประตูทั้งที่เราดูเหมือนว่าเขาจะมีเกมรับที่ดีนะเขาตั้งรับเหนียวแน่นแล้วก็อาศัยเกมโต้กลับ นัดนี้นะครับ มีโอกาสเสมอสูงแต่ถ้า ให้เรียกว่าใครชนะนะครับผมก็ยังมองว่าเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับมีดีพอนะครับวันนี้เวสต์แฮม น่าจะไม่แพ้คาบ้านนะครับและมีดีพอที่จะเบียดชนะไปได้วันนี้นะครับอยู่เวสต์แฮมครับ โอเคครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นบอลกันตอน 2:30 ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ